เอ้ทุกวันนี้เอาจริงนะไม่งานงอกไหนแล้วนี่เธอวะ ออกไปนู้นออกไปนี้เหมือนต่างไปแล้วแพงขึ้นเปอเธอเลยอันขนาดหัวเจ้ากูไปนั่งกินน้ำชาใช่ไหมไปกินน้ำชาเธอว่าเท่าใด เจ็ดร้อยเธอน้ำชานี่เจ็ดร้อยแล้วน้ำชาแก้วเดียวแล้วก็มีน้ำร้อนเต็ดดึงแต่ว่าเจ็ดร้อยไม่เจ็ดร้อยปลือละเธอพอนั่งกินน้ำชาเดี๋ยวคนนู้นมาเดี๋ยวคนนี้มาแล้วมาไม่เปล่าเพป้าดีกามาทุกคนแล้วดีกาทอดถิ่นเข้าใจแหละว่าหน้านี้มันหน้าถิ่นนั่นเธอคือเข้าใจปีละครั้งเองแค่การทำบุญปีละครั้งอันนั้นไม่เท่าใดเธอว่าแต่มันปลอมกันทุกวัดดิ มันทุกวัดเลยแล้วพอไม่ทำปันปลือมั่งนั่งเลเราตาเขียวไอ้คนไม่รู้จักบุญว่าเราปนั้นในใจนะไม่งานแหลงเลยเธออีหาแหลงปลือเรานั่งเลอยู่กันไม่งานแหลงทีนี้เราทำปลือแล้วต้องทำเธอว่าตามกำลังจัดตา วันละยี่สิบยี่สิบบาทปลือควักลูกเหรียญมาเลยแต่นั่งเลตาเขียวอยู่เราต้องควักมายี่สิบบาทพอยี่สิบบาทใจไปยี่สิบบาทยี่สิบบาทแต่ว่ากี่วัดหัวเช้าถูกกันสี่สิบวัด แต่ว่าร้านน้ำชาร้านเดียวทำผิดเลยแล้วเธอถูกกี่วัดกันแล้วครูหลายวัดแล้วนี่เธอว่าไม่หานไปไหนแล้วเนี่ยพักเนี่ยควรอยู่เรือนจับปลักแล้วครู